สวัสดีครับผมมาหาคุณชายรัชชานนท์ครับผม
อ๋อผมเองคุณชายรัชชานนท์ แต่ว่าให้เรียกผมคุณมาริโอแล้วกันแถวนี้เขาเรียกผมแบบนี้
ได้ครับสวัสดีครับคุณมาริโอผมมาจากฟอร์ดพระราม5ครับเอารถมาให้คุณมาริโอทดลองขับครับผม
อ่าครับ อ๋อคุณซันใช่ไหมที่ผมโทรไปช่วงสายๆอะนะ
ใช่ครับใช่ครับคุณมาริโอครับ
คุณซันเอารถมาให้ผมจริงเหรอเนี่ย
โอ้โหใช่ครับ
อืมครับผม
ได้
ขอดูรถหน่อยนะ
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวคุณมาริโอวางของก่อนก็ได้นะครับ
อ๋อ
ได้ครับเดี๋ยวเชิญครับ นี่ครับ
ตัวนี้ตัวไหนครับคุณซัน
ตัวนี้จะเป็นตัว4x4ครับเหมาะสำหรับกับคุณมาริโอเลยนะครับเพราะทางเข้ามาเนี่ยเป็นหลุมเป็นบ่อด้วยนะครับ
อืม ผมได้เลยผมอยากเอาไว้ใช้ลุยๆอย่างนี้
ได้ครับเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวไปทดลองด้วยกันครับ
ได้ไปเลยครับ
ได้ครับ ครับเดี๋ยวลองทดลองขับได้เลยนะครับ
ครับ
แล้วก็จุดเด่นของตัว 4x4 อะนะครับพวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแล้วก็หน้าจอหลังพวงมาลัยครับจะเป็นขนาด
อ่าครับ
12 นิ้วแล้วก็จอทัชสกรีนก็เป็น 12 นิ้วตัวนี้ก็
อ่าคุณซัน
จะเป็นแอร์แบบเขาเรียกตัวแอร์แบบ auto ด้วยนะครับเดี๋ยวผมกดให้นะครับนี่
อ่าคุณซัน
โอเคอันนี้กดแอร์แล้วนะครับได้ครับเดี๋ยวตั้งไปที่
โอเค ครับ
auto ให้
ได้
ได้ครับ
พวงมาลัยนิ่มมากเลยคุณซัน
ได้ครับพวงมาลัยมันจะเบาสำหรับตอนที่แบบว่าเรารถจอดหยุดนิ่งมันก็จะหนักให้เมื่อกี้สังเกตไหมครับว่าเวลาเซ็นเซอร์มันทำงานมันก็สลับไปที่กล้องหน้าให้ด้วย
อ่า อ่าคุณซัน
นะครับแล้วก็เข้าเกียร์ถอยหลังมันก็จะโชว์ด้วยแล้วก็วงเลี้ยวด้วยนะครับผมเหมาะครับผมว่าไปใช้เนี่ยน่าจะชอบนะครับ
อืม ได้เลย ขึ้นมานั่งผมก็รู้สึกสบายแล้วตอนนี้
<laughs> ได้ครับแล้วตัวนี้มีหลังคาสลูปด้วยนะครับ
ครับ
ได้ครับ
มันใช้ยังไงคุณซัน
นี่ครับกดประมาณนี้ได้เลยครับ สาระ moonroof ก็มีนะครับกดอีกทีมันจะเป็นแบบ moonroof นะครับ ได้ครับอ่ะโอเคครับคุณมาริโอเคยใช้รุ่นอะไรมาบ้างอะครับ
ครับ อ๋อคุณซันผมก็ สองสามคันนะครับจอดอยู่หลังคอกม้าเนี่ยก็มีพวกอเวนทาดอร์
ครับ
SVJ แต่ว่าผมชอบสุดเลยก็มัดแต่งที่ผมมีอยู่ตอนนี้
อ๋อ ครับ
อ่าครับ แล้วก็เดี๋ยวผมอยาก ลองโหมดขับสี่อ่ะคุณซันเพราะว่าแถวบ้านผมเนี่ย
ได้ครับ
มันหลุมเยอะมาก
อืม
ผมต้องการใช้ขับสี่
ได้ครับ
มันต้องทำไงอ่ะ
ถ้าคุณโอ้กดตัวนี้ได้เลยครับคุณโอ้ยกคันเร่งนิดนึงแล้วก็กดเป็น 4H ได้เลยครับ
ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ครับผมคุณโอ้กดได้ครับแล้วคุณโอ้ลองสังเกตหน่อยนะครับมันจะขึ้นระบบเป็น 4x4 ให้คุณโอ้ครับ
อ่าคุณซัน
ครับผม ได้ครับ
ขับสี่นี้มันเป็นขับสี่แบบไหนอะคุณซัน
ถ้าเป็นขับสี่อันเนี้ยครับมันก็จะเป็นแบบว่า full time ครับถ้าสมมติว่าคุณโออยาก ได้เป็นแบบ full time คุณโอก็กดเป็น 4 4H ตลอดเลยได้เลยครับแต่ถ้าสมมติว่าคุณโอแบบว่าเบื่อไม่อยากใช้แบบเป็น
อืม
4H อะไรเงี้ยคุณโอก็กดเป็น เนี่ยก็ได้ครับ 2H นะครับเปลี่ยนได้เลยขณะขับคุณโอก็เปลี่ยนได้เลย
อ่าครับโอเคคุณซัน ครับผม
นะครับผม
แล้วเวลาผมใช้ไป ในไอเนี่ยคอกม้าผมบางทีมันอยู่ในนา
ครับ
มันจะมีพวกดินโคลนอะไรแบบเนี้ยถ้ามันจะแบบ4
อ๋อ
โลสี่แบบ
ได้ได้งั้นเดี๋ยวคุณโอลองจอดจอดนิดนึงครับ
แน่นๆอ่ะมันต้องใช้ไง ผมต้องจอดก่อนใช่ไหม
ใช่ครับจอดให้รถหยุดนิ่งพวงมาลัยอยู่ตรงนะครับ
อ่าครับ
ครับแล้วก็คุณโอเลื่อนไปที่ตัว N ครับ
เลื่อนไปที่ตัว N
ครับผมพวงมาลัยตรงแล้วคุณ กดเป็น 4L ได้เลยครับ
เป็น 4L
ใช่ครับใช่อันเนี้ยผมบอกวิธีการใช้แล้วก็อันเนี้ยครับมันจะเป็นแบบตัวรถนะครับแต่ถ้าสมมติว่าตรงเนี้ยครับมันจะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นล้อของคุณโอนะครับ
อ่าครับคุณซัน
อันเนี้ยมันจะต้องบอกคุณโอว่ามันเหมาะสำหรับใช้ในกรณีที่ติดลม
อ่าครับ
นะครับคุณโอก็ค่อยกดใช้ความเร็วได้เนี่ยไม่เกิน60นะครับแต่ถ้าตอนนี้ไม่ได้ติดลมอ่ะคุณโอก็ใช้เป็นตัว
อ๋อ
D ก็ได้ครับ
อ๋อโอเคได้งั้นเดี๋ยวผมขอใช้เป็น
ครับผม
4H ก่อน
ได้ครับได้แล้วก็มาที่ตัว
โอเค
D ได้ครับ
ไปลองกันต่อเลยครับ
ครับ ตัวเนี้ยนะครับมันยังรองรับแอปแอปหนึ่งครับที่ชื่อว่าแอป Ford Pass แอป Ford Pass เนี่ย
อ่าครับคุณซัน
มันยังสามารถสั่งสตาร์ทรถจากแอปมือถือได้แล้วก็สามารถค้นหารถ ตำแหน่งรถได้ด้วยแล้วก็เช็คระยะเข้าศูนย์เนี่ยนัดจากแอป Ford Pass ได้เลยครับ
อ่าคุณซัน
ครับผม
ดีเลยไอ้ส่วนของที่ว่าหารถเนี่ย เพราะว่าผมมีฟาร์มม้าไร่ผมก็เป็นร้อยไร่อะตอนเนี้ย
อืมครับ
ลูกน้องผมก็เยอะ
ครับ
บางทีเอารถไปจอดเนี่ย หาไม่เจอ หรือว่าไม่รู้จอดไว้ไหนไอแอปนี้นี่คือมันเป็น GPS ให้เราเลยเหรอ
ใช่ ใช่ครับคือตัวแอป Ford Pass เนี่ยเขาจะเชื่อมต่อจากดาวเทียมเลยครับ เป็นไงบ้างครับคุณมาริโอ
โอ้ชอบ
ชอบรถเหรอครับ
ชอบคุณซันน่ะได้ใจมากเลยเอารถมาให้ลองที่สุพรรณเนี่ย ผมว่าจะเอาคันนี้แหละแล้วก็เดี๋ยวให้คุณซันเนี่ยกลับไปเตรียมรถให้ผมเลยผมอยากได้ไวๆเดี๋ยวผมเอาเงินสดไปให้เลย
โอ้ย โอ้ยได้ครับขอบคุณคุณมาริโอมากเลยนะครับ
เดี๋ยวรอบนี้ผมไปหาคุณซันที่โชว์รูมด้วย
ได้ครับได้ครับโหดี
ใจแลกใจกัน
โอ้โหดีใจนะครับเนี่ยคุณมาริโอได้ครับได้ครับยังไงเดี๋ยวผมรีบกลับไปแล้วก็เดี๋ยวผมมาเตรียมรถให้คุณมาริโอเลย
ได้คุณซัน ได้
นะครับได้ครับได้ครับ
โอเคคุณซัน
ได้ครับขอบคุณนะครับคุณมาริโอครับ
ครับครับผม
ครับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับอยากจะทดลอง Ford Everest นะครับยินดีเลยนะครับติดต่อผมได้นะครับซันอัศวิน 083-782-6974 หรือ Walk in มาที่ Ford Showroom พระราม 5 สาขาพระราม 5 ได้เลยนะครับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ